สวัสดี วันนี้ฉันมายเมโลดี้จะมาแกล้งเพื่อนซินนามอนกับคุโรมินะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะต้องแกล้งให้สำเร็จ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เราหลังกล้องเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ คุโรมิกับไมกับเอ่อซินนามอนแกล้งฉัน อ้าวเพื่อนๆอยากทานน้ำอะไรอ่ะ ชา ฉันอยากทานน้ำองุ่นอ่ะ ฉันขอน้ำสตรอเบอรี่ละกัน โอเค ได้เลย แต่ฉันจัดการให้ อ่ะ อันดับแรกทำเป็นน้ำ เอาน้ำสตรอเบอรี่ก่อนละกันนะ ใส่สตรอเบอรี่ลงไปก่อน โอ้ยทำไมฉันต้องนั่งด้วย โอเค เราจะใส่สตรอเบอรี่ลงไป แต่วันนี้ฉันจะมาแกล้งเพื่อนในเครื่องดื่ม เพราะฉะนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่ซอสลงไปให้เยอะๆเลย ใส่ซอส โอเค แล้วจากนั้นเราก็ใส่อะโวคาโดสิ่งที่ไม่ค่อยอร่อยในผลไม้ลงไป และเราก็ปั่นเลย แต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีความลับบางอย่าง ฉันจะเอาอึยูนิคอร์นใส่ลงไปด้วย ฮ่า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  ต้องอร่อยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่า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  ใส่ลงไปเลย ตึ๊บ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  เดี๋ยวใส่สิใส่ โอเคใส่ก่อน ใส่เสร็จแล้วแล้วเราก็ อืมกดน้ำ ปั่นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะปั่นแล้ว ปั่นเลย กด ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอาน้ำออกมา น้ำต้องเป็นสีน้ำตาล เยี่ยมไปเลย ว้าว นี่แหละ น้ำที่อร่อย <laughs> ต้องแหวะมากแน่ๆเลยอะ <laughs> งั้นต่อไปทำน้ำองุ่นต่อละกันนะ น้ำองุ่นที่ฉัน สัมผัสได้เนี่ยเป็นน้ำองุ่นที่หวานมากๆเลย แล้วก็ใส่องุ่น แล้วก็ใส่แครอท ไม่ถูกกันแน่นอน แล้วก็ใส่ มายองเนสซอสมะเขือเทศ <laughs> แล้วก็ เอาแก้วมารองใส่อึยูนิคอร์นก่อนด้วยนะ เยี่ยมไปเลย แล้วก็ ปั่น เอ้ยใส่ซอสอีกนิดนึงละกันนะ คุณมีแกล้งฉันหนักหน่อยอะ <laughs> ปั่นเลย เอาแก้วมารองเลย เอาแก้วมาลอง ตึ๊บ โอ้ สีออกไม่เป็นมิตร ฮ่าฮ่า สีไม่เป็นมิตรจริงด้วย หืม กลิ่นก็โคตรเหม็นเลย ถ้าเพื่อนรู้ว่าฉันแกล้งเนี่ย ฉันต้องแกล้งให้สำเร็จนะ อามดับกลิ่นมันนิดนึงด้วยมายองเนส โอเค อ่ะเพื่อนๆน้ำปั่นเสร็จแล้วจ้า
เออแม่นแม่นดีแล้วตรงนี้
โอ้เสร็จแล้วเหรอ ว้าวน่ากินจังเลย สีมันไม่ค่อยเหมือนเลยนะ อืมกลิ่นก็เหม็นเนาะ กลิ่นมันเหม็นแต่รสชาติมันอาจจะอร่อยก็ได้นี่
ไม่รู้อยากกินไหมล่ะ
ฉันทำน้ำปั่นอีกอันนึงให้ตัวเองด้วย
ทุกอย่าง
เดี๋ยวฉันชิมให้ดูนะ อื
อันไหนอันไหนอยากกินนะ
ม อืมอร่อยเห็นไหม
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวลองชิมบ้าง อ๋อ ฉันจะยืนกิน กินบ้าง โอ๊ย ไม่อร่อยเลยอ่ะ โอ๊ย
เธอก็ลองเอามือจิ้มมึงที่ล่ะ
โอ๊ย มันขมมากเลย แถมรสชาติจะอ้วกแตก
เธอลองเอามือจิ้มมึงที่
ฮ่า
จะได้หูว่ามันตายบ่ตาย
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเธอแกล้งฉันไว้ครั้งที่แล้ว ฉันจะไม่มีวันลืมเลย ฮ่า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 
ล่มแต่จังไดว่าหอนกับพอไปเย็น
ฮ่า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 
คือพัดลมอยู่
อืม หน่อยนี่ โกรธแล้ว คุโรมิวางแก้วน้ำเลย ลงไปในน้ำแล้วเราก็
โอ้ยมันทุกคนมันเสียงยาเห็นบ่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตึ๊บ
บ่นอีหลีเด้อ
อ้า
แตกเดียวเลยนะ
อ้า อ้า
บ่มัน
อ้า อย่าอย่านะว้าย
บ่ทันตายนะมันแตก
โอ้ยหน่อยนี่เธอ
อืม
โอ้ยโอ้ยตกน้ำเปียกแฉะไปทั้งตัวเลย
มีโบรถหนาเลยอะ
เปียกไปทั้งตัวเลยหน่อยนี่ เธอนะ กล้าแกล้งฉัน ก็กล้าแกล้งพวกเรา ก็ทำอย่างนี้แหละ ฉันไม่ ฉันไม่ตลกนะไป ไอ้พวกนี้ น่ารำคาญชะมัด ฉันกอดแล้วนะ เฮ้ย หน่อย หน่อย
ไป
หืม หน่อยนี่ เกนะเก เฮ้ย ฉันจะไม่คุยกับใครอีกต่อไปแล้วนะ โอ้ยก็แค่หยอกเล่นน่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย